เขาขอเลิกหนู
ค่ะ
คือหนูยังรักเขามาก หนูก็เลยขอโอกาสเขาอย่าทิ้งหนูไปนะอะไรแบบเนี้ยเขาก็ ให้โอกาส แต่แลกกับการที่ว่าเขาขอมีคนอื่น
ก็เลยยอมทุกเงื่อนไขคือเขาจะมีใครก็ได้อย่างนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ค่ะสักพักหนึ่งเขาให้สาวประเภทสองคนเนี้ยมาอยู่ด้วยกันนะคะ
อื
คบกันแบบแล้วอยู่กันแบบ3คนอะไรแบบเนี้ย
ม
ในบ้าน
แล้วหนูก็บอกเขาว่า ขออย่างเดียวนะ ห้ามแอบมีอะไรกันได้ไหม
อืม
แต่หนูตื่นขึ้นมาหนูเจอเขามีอะไรกันอยู่ข้างๆหนูก็ทำได้แต่ร้องไห้ค่ะ
โอ้ อืม
พอสุดท้ายมาสาวประเภทสองคนนั้นเหมือนก็เริ่มเป่าหูแฟนแล้วว่าแบบ ลองมาอยู่กับฉันไหมอะไรแบบเนี้ยแฟนก็มาบอกเลิกหนูอีกครั้งหนึ่ง
ตามคำขอของอีกฝั่ง
บอกว่าอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34